บทที่7ถึง11บเวดกัน3รอบรอบที่1อิติภิโสพระกวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิวาจารณะระนาสปันโนสุขโตโลกะวิทูนอานุตตะลังปุริคเขตปุริสสะมนุตถาตถาเท,ทวมโนสานังพุทโธพคะวาตวากาโตพคะวตาธมโมสันติติโกอัตตาลิโกเอติปติโกโอปะนันโกปัจจะตังวิสัตโตวินโยทีน ตุปติปันโนพระคัวโตสาวกสังโคอุชุปติปันโนพระคัวโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนพระคัวโตสาวกสังโคสามิติปฏิปันโนพระคัวโตสาวกสังโคยาทิทางจาลิตปุริยุนุคานิอัตปุริสุขคาราเอพระคัวโตสาวกสังโคอาอุเนโยปาวุเนโยทักุเนโยอัญชลีกาลเนโยอนุตตะลังปุลกเขตังโลกสารตี จินดามณีปียังมันต่างยะสัทาสกโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิยาบะโอระหังปะโคทันจะมหาราชาตะวันมังโปทุกโนปิปังกะเลเทโวสุโปอติเทเสติกันจิเทโวเยสะโกปะชังทัสมิงกิเมวาทัตตาปิยังกันต่างสุปริยุสุปริ ดาพังชนานเยมณีกินดาปียังจะทะนังสัพเพชนาปะหุชนาปียังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถานอุตตมะวะหลังทีตังเทวาน,นุสสานางพุทธทเทเชนะโสตินานัตตันตุปัตวาสัพเพทุกขาภูปะส,มสเมตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถานอุตตมะวะหลัง ปะลิลาหูปสัมมนังธรรมเตเฉนะโสตินานัตสันตุปัตวาสพเพพระยาอูปัจเมตุเตตัคตวาสักกะรัตตนังโอสถังอุตมะวาลังอาุเนยยงปาวเนยยงสังคเตเชนะโสตินานัตสัตุปัตวาสพเพโลคาอูปัจเมตุเตรอบที่สอง อิติปิโสพระกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชานจารสัมปันโนตุกโตโลกวิทูอนุตตโตปุถิปัตมัสสัตถิสัฏฐาเทวมนุษย์นังพุทโธพระกวาตวาขาโตพระกวตาธรรมสันติติโกอัตตาติโกเอติปติโกโอปะนิโกปัจจตังวิสัตโภวินยูทีสุปฏิปันโนพระกวัโตสาวกสังโฆอบจุปฏิปันโนพระกวัโตสาวกสังโฆ ยายะปิติปโนพระกวะโตสาวกสังโฆสามีติ่ปิติปโนพระกวะโตสาวกสังโฆยาทิถังจาริศปุริลุคานิปุริสรุขลาเอภะคะวะโตสาวกสังโฆอวเนโยปาวเนโยทัสเนโยอันทริีกรานิโยอะนุตตะหลังปุรุเขตังโลกัสสะตีจินดามณีปียังมันตังยาสักทาสโกนัง ภูปสันติสิเนหังาตาปิยาวะโอระหังปะโพธันจะมหาราชาตะวันมังโพสันตุโนติปังกะเลเทโวตุปโปเฮธิกันจิเทโวเยสกโกอัญชังทัตตมิกิเนวาทัตตาปิยากันตังสุริปุตโตพระวันตุเมติทิกลาพังชนาะเยพระนีจินดาปียังจักระนัตเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ สกคตวาพุทธรรตนังโอสถังอุตมะวลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเฮนะโสทินานสันโตปัตถวาสเปทุกขาอูปัตเมทุเตสักตวาธรรมรัตนังโอทถังอุตมะวังปะลิลาหูปัสมะนังธรรมเตเฮนะโสทินานสันโตปัตวาสเปพะยาอูปัตเมตุเต ตักกัตวาสักกะรัตนังโอสถงอุตตมะวะลังอวุเนยังปาวุเนยังสังฆเ,เตเชนะโสธินานัสันตุปัตตวะสเพโรคาอุปสเมตุเตรอบที่3อิตติปิโสภะควาอาะหังสัมมาสัมพุทโตวิชานจริสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลนุตตะโลปุริปรัตมะสสาธิตตถาเทวมนุษย์นั่งพุทโธภะควา สวาขาโตภควตาธัมโมตันติติโกอัตตาติโกเอติปติโกโอปันติโกปัจจตังวิวิสัตโผวินโยทีสุปฏิปปโนพระวโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปปโนพระวโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปปโนพระวโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปปโนพระวโตสาวกสังโฆยาทิถังจาฤตปุริสุลุคานิอัปปุริสุลุคลาเอภควโตสาวกสังโฆอาวเนโยป้า เจ้ารีการนิโยนุตตะลังปูลุกเหตตังโลกาสาระทีจินดามณีปียังมันตังยะศักทาสกโกนงังอุป,ปสันติสิเนหังมาตาปิยาวะโอละหังปะพันโพทันจะมหาราชาตะวันมังโพสันตุโนติปังกะเลเทโวโพเสถิกันติเทโวเยสกโกปัชังทัศมิง อิเนวาทัตตาปิยังกันตังสิลิขุตโตพัะปันตุเมทิธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียังจัทนังสัพเพะนาประหุชนาปียังมะมะสักกัตวาพุทธะตังโอสถาอุตตมะวหลังทีตังเทวมนุษย์านัง พุทธเตเะนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาหูปัสสเมตุเตสัคตตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมภวังปะลิลาหูปัสสนังธรรมะเตเะนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพพะยาหูปัสสเมตุเตสัคตตวาสักกะรัตนังโอสถังอุตมภวังอาุเนียงปาวุเนียงสังคเตเะนะโสตินา นักสันตุปัตถวาสเพลโลคาหูปะสะเมตุเต